ค่ะเมื่อกี้นะคะก็เป็นเค้ก3ก้อนด้วยกันที่แพททำวันเดียวรวดนะคะ คือจะบอกว่าเหนื่อยมากทำ2วันติดเลยนะคะ เห็นเหมือนแบบว่าทุกคนเห็นเหมือนกับแบบว่าเค้กไม่เห็นจะน่ายากอะไรใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าเกิดลองทำดูเนี่ยมันยากนะกว่าจะแต่งกว่าจะอะไรกว่าจะทำ fondan กว่าจะทำนั่นทำนี่นะคะ ก็เห็นแต่งหน้าแต่งตาเต็มแบบนี้ก็ไปส่งเค้กแล้วก็จะไปงานเขาด้วยนะคะ ก็ยังไงแล้วมาให้หายคิดถึงกันนะจ๊ะ รู้ว่ากลับมาจากเบอร์ลินเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยใช่ป่ะ ก็แบบว่าเผื่อใครจะคิดถึง แต่ถ้าเกิดไม่มีใครคิดถึงก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอาเค้กมาให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไปก่อนแล้วคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ